หลายคนพยายามใช้กฎแรงดึงดูดเรื่องการเงินนะครับ แต่สุดท้ายก็โฟกัสไปที่หาเงินไปจ่ายหนี้สิน หาเงินเพราะว่าฉันไม่มี หาเงินเพราะอยากให้ครอบครัวมีความสุข อะไรก็ตามครับ มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ ที่คุณจะหาเงินไปเพราะว่าวัตถุประสงค์นี้ แต่โฟกัสคุณมันเพี้ยนตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ คุณควรพูดไปเลย คิดไปเลย รู้สึกไปเลยว่าคุณอยากได้เงินนั้นไปทำไม ไปยังเรื่องที่มันดีๆครับ ยกตัวอย่างถ้าคุณเนี่ยไปเข้าวัดนะครับ ฟังธรรมเพื่อจะให้ตัวเองพ้นทุกข์ มันจะพ้นทุกข์ไหมครับ ไม่ครับ เพราะคุณไปด้วยใจที่ดราม่า ถ้าเปลี่ยนใหม่ครับ คุณมีสุขนะ คุณสร้างให้ตัวเองสุขจากภายในก่อน แล้วคุณตัดสินใจไปเพิ่มให้มันสุขล้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะง่ายกว่า ถ้าเกิดว่าคุณย้ายโฟกัสมาที่สิ่งที่คุณต้องการ เงินเนี่ยฉันอยากมีเพราะว่าฉันอยากจะมีอิสรภาพทางด้านการเงินไปท่องเที่ยว ดูแลครอบครัว หรือแบ่งปันผู้คนก็ว่ากันไป คุณพูดในสิ่งที่คุณต้องการ แทนที่คุณจะโฟกัสว่าหาเงินไปปลดหนี้นะ หรือว่าไปนั่งสมาธิเพื่อจะพ้นทุกข์นะครับ เพราะฉะนั้นเข้าใจสิ่งนี้ก็จะทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตได้ง่ายขึ้นครับ